ในช่วงเช้ามีการนำเสนอฉากทัศน์หรือภาพอนาคตหลังประชามติ ซึ่งศึกษาและจัดทำโดยสถาบันสิทธิมนุษยชน และศึกษาสันติ ขออภัยค่ะ และสันติศึกษา โดยระบุว่าหลังการออกเสียงลงประชามติ จะสามารถเกิดภาพอนาคตได้ สี่ แบบ กรณีที่หนึ่งก็คือร่างรัฐธรรมนูญและคำถามพ่วงผ่านทั้งคู่ กรณีที่สองคือร่างรัฐธรรมนูญผ่านแต่ว่าคำถามพ่วงไม่ผ่าน กรณีที่สามคือคำถามพ่วงผ่านแต่ว่าร่างรัฐธรรมนูญไม่ผ่าน และกรณีสุดท้ายนะคะก็คือทั้งร่าง รัฐธรรมนูญและคำถามพ่วงนั้นไม่ผ่านทั้งคู่ค่ะ หลังการนำเสนอภาพอนาคตภาคีเครือข่ายจากทั่วประเทศจะช่วยกันวิเคราะห์ว่าภาพอนาคตแบบใดที่สามารถเป็นไปได้มากที่สุด และจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อประเทศไทย หากภาพอนาคตนั้นเกิดขึ้นจริงค่ะ
คือฉากทัศน์ที่หนึ่งก็คือผ่านทั้งสองอย่าง เพราะว่าทันทีที่ผ่านทั้งสองอย่างเนี่ย พวกเราทุกคนจะได้รับผลกระทบ จากการบังคับใช้รัฐธรรมนูญร่างฉบับนี้ซึ่งจะกลายเป็นรัฐธรรมนูญในอนาคตเนี่ยเราจะได้รับผลกระทบอย่างไรอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องรับรู้แล้วก็ เผยแพร่ความรู้เหล่านี้ออกไปครับ
เป็นมีสองคำถามนี้นะคะ
สำหรับในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ ก็จะมีการแบ่งกลุ่มย่อยเพื่อถกแถลงในเรื่องสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญที่ระบุไว้ในเอกสารเผยแพร่ของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญทั้ง เก้า ข้อค่ะ เช่นประเด็นบัตรทองไม่หายไปไหน แต่ว่าจะคุ้มครองเพิ่มขึ้น ปราบโกงอย่างจริงจัง และยุทธศาสตร์ชาติโดยการเปิดเวทีสาธารณะเพื่อถกแถลงครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการเปิดพื้นที่ให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และทำความเข้าใจร่างรัฐธรรมนูญแล้วนะคะ ก็ยังเป็นเวทีเพื่อประกอบการตัดสินใจอย่างรู้เท่าทันในวันลงประชามติ เจ็ด สิงหาคมนี้ด้วยค่ะ